สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมา สอนนะครับการสร้างตัวละครให้เคลื่อนที่นะครับในโปรแกรม Scratch นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของโปรแกรม Scratch นะครับโดยการมี แมวนะครับแมวเป็นตัวละครหลักที่เราเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะใช้ตัวละคร ตัวแมวตรงนี้นะครับเป็น เป็นตัวละครที่เราจะสร้างนะครับให้มันเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็จะมีสอง สอง สองท่านะครับที่จะให้ แมว เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยอันดับแรกเรามาที่สคริปต์นะครับ โดยมาเลือกที่เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ เลือกคำสั่งออกมานะครับเพื่อที่จะให้การรันโปรแกรมแล้วก็ตัวละครที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ อันดับที่สองนะครับให้เรามา ควบคุมนะครับควบคุมแล้วก็มาเลือกนะครับเลือก คำสั่งวนซ้ำตลอดนะครับแล้วก็มาต่อ โปรแกรมนะครับต่อข้างล่างนี้เพื่อที่จะให้ เขานั้นเคลื่อนที่นะครับ โดยการใช้สองท่าตัวนี้นะครับกลับไปกลับมานะครับเหมือนกับว่าเดินได้จริงๆนะครับ อันดับที่สามให้เราไปที่ นะครับ ไปที่รูปร่างนะครับ รูปร่างแล้วก็มาเลือกตรงที่ ชุดถัดไปนะครับก็คือจะเปลี่ยน เปลี่ยนท่าในการเดินในการวิ่งไปนะครับเราลอง กดรันดูนะครับ กดรันดูแล้วมันก็จะเป็นแมวนั้นจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับกด stop นะครับ อย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ ไปคำสั่งนะครับ ให้การควบคุมนั้นรอไปหนึ่ง นาทีนะครับลองกด รันดูอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ ช้าลงนะครับช้าลงเราสามารถ ปรับตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วก็มากดรันดูอีกครั้งนะครับ นะครับแมวของเราก็จะ วิ่งนะครับวิ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ โดยแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เราต้องมีคำสั่งให้ตัวแมวนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อนนะครับ โดยการเลือกที่ นะครับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสิบเก้าให้เรา นำมาต่อนะครับ ตรงนี้ลองกดรันดูครับ อ่าก็จะทำให้แมวของเรานั้นสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะครับตรงนี้นะครับกด stop ก่อนนะครับ อ่าหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาเลือกฉากนะครับเลือกฉาก เลือกฉากนะครับอ่าผมเลือกฉากนี้นะครับ กดตกลงนะครับเลือกฉาก แล้วก็จะเป็นแมวนะครับเคลื่อนที่ไปนะครับไปข้างหน้านะครับเหมือนกับว่ามันมีชีวิตนะครับขึ้นมา ทำให้โปรแกรม Scratch ของเรานั้น ดึงดูดความสนใจขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ในการสั่งให้ตัวละครนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม